สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องน้าเจี๊ยบคือเดิมนะพี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้พามากินเมนูง่ายๆ นะพี่น้อง เมนูแบบบ้านๆ เลยพี่น้อง น้ำพริก ไอ้หน่อไม้ต้มเนาะ แล้วก็ลูกโดดพี่น้อง ข้าวเหนียวเนาะ บรรยากาศป่ากล้วยคือเก่าพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ นำกัน มาเด้อพี่น้อง นี่ง่าย บรรยากาศยามเช้าเนาะพี่น้อง ฟ้าฝนครึ้มอึมครึมเนาะ เมื่อวานก็ฝนตกมาเด้อเนี่ย ต้องเว้าหยังมากมายดอก มาใส่กันนะจ๊ะนี่ อื้อหือ น้ำพริก พี่น้อง น้ำพริกหรือแจ่วเนาะพี่น้อง อื้อหือ ลูกโดดใส่ไปหนึ่ง มีคนทำให้กินเนาะพี่น้อง น้ำพริก โอ้ แซ่บแฮงน้ำพริกเนี่ย น้ำพริกแบบแจ่วเค็มๆ เนาะพี่น้องเอ้ย อื้อหือ หน่อไม้ต้ม กับบรรยากาศป่ากล้วยพี่น้อง อื้อหือ แบบแซ่บ พี่น้อง กินแบบนี้แล้วนึกถึงบ้านเนาะ คิดฮอดบ้านเหมือนกัน กินง่ายอยู่ง่าย จะไปกินยากพี่น้อง อื้อหือ กินแบบนี้นึกถึงสมัยแต่ก่อน ไปป่ากับพ่อเนี่ย มาเข้าป่า ข้าวเหนียวน้ำพริก แล้วก็มีผักน้อยๆ เข้าไปหาผักตามป่าพี่น้อง นั่นบ้านเหรอ วิถีชีวิตแบบสมัยแต่ก่อนมันต้องมีอีหยังมากมายนะพี่น้อง มีหยังก็กินตามนั้นวะเนาะ แซ่บแฮงเนาะ เอาด้วยเนาะ อื้อหือ แจ่วเด้อพี่น้องเอ้ย เพีย น้องพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปแค่นี้เนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ได้ไปทำงานต่อพี่น้องเอ้ย กับข้าวแซ่บแฮงพี่น้อง ขอลองกินด้วยพี่น้อง เอา มื้อนี้ขอตัวลาครับ สวัสดีครับผม